สบายดีพี่น้อง วันนี้ก็ซักผ้าเนาะ มีทั้งปั่นเครื่องแล้วก็ปั่น ปั่นมือ <laughs> ซักมือนิดหน่อย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อผ้าอยู่บ้านเนาะ ไม่ใช่ค่อยไม่ค่อยได้ใส่ผ้าไปข้างนอกเท่าไหร่ ซักมือ อันนี้สีขาว นั่งเงียบอยู่ตรงระเบียง <laughs> ซักผ้า ทั้ง มันเมื่อยเมื่อย มันไม่อยากซัก มันเมื่อย แต่มันก็ต้องซักนะ เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องรีบชุดนักเรียน ถ้าไม่ซักแล้วจะเอาอะไร ไม่มีชุดนักเรียน ชุดนักเรียนให้น้องไปโรงเรียน <laughs> มันเป็นเมื่อยเมื่อยอะนะ มันกล้ามเนื้อมันอ่อนแอ แต่ถ้าพูดแต่จะจะจะซีเรียสก็ไม่ซีเรียสทำไมมันก็ขำๆพูดไปขำๆวันนี้โทร โทรโทรไปบ้านก็บ่มีไผ โอ้ยบ่มีไผเปิดเน็ตเนาะ เราบ่เปิดเน็ตเนาะ นายแม่ก็บ่เติม จังว่าสิ้นเดือนนะนายแม่คือบ่เติมเงิน ข้อยก็อยากคุยเนาะ ก็ได้กำหนดโอนเงินกลับบ้านเนาะ สิ้นเดือนปุ๊บข้อยก็สิโอนปั๊บ <laughs> พวกโอนไวนะ ข้อยก็เป็นคนโอนไวเนาะ แต่ว่าเป็นคนโอนช้า เป็นคนโอนไว โอนไวแต่เมื่อโอนมาให้พ่อกับแม่แล้ววะ โอนให้คนอื่นเราก็บ่มีดอก เพราะว่าแค่ครอบครัวเจ้าของก็ยังเอาบ่รอดแล้ว <laughs> สิไปโอนให้ไผได้ ได้ข่าวว่าทางบ้านไม่มีเงิน เราก็ต้องรีบโอน เดี๋ยววันนี้เงินเดือนออกเราก็โอนเลย เย็นนี้ก็ ไม่เย็นนี้ก็พรุ่งนี้แหละ ตอนเช้าๆ ให้พ่อไปเอาแต่เช้า เขาจะได้เอาเงินไปซื้อของกินกัน ของกิน เพราะว่าดำนามัน มันไม่ค่อยมีอะไรกินอ่ะ มันไม่มีคนหา แล้วก็แบบ กับข้าวก็จะอึดๆหน่อยเนาะ ไม่ค่อยมี <laughs> อึดๆ <laughs> อึดๆคืออะไร กับข้าวก็จะแบบว่า ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ พูดไม่ถูก มันอึด มันอึด มันอึดแนวกิน เพราะว่าไม่ได้หา ส่วนแม่เขาก็จะไม่กิน เขาจะไม่กินกบ ไม่กินเขียด เขาก็ไม่กิน เขากินแต่ เขาไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นเขากินตั้งแต่เล็กๆ ตั้งแต่ ตั้งแต่โตมาก็ไม่เคยเห็นเขากินนะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามาคุมทำไม ทีแรกว่าจะคุมแดด แต่ว่ามันไม่มีแดดมันหลบ มันพ้นไปแล้ว นั่งได้แล้ว ส่วนเราเป็นลูกที่ดีเราก็จะรีบ รีบโอนให้ เลยตอนเย็นนี้เดี๋ยวไปเอาเงินเข้าบัญชีแล้วก็โอนไป เราก็จะทำแบบนี้ทุกเดือน เงินเดือนออกปุ๊บก็โอน จะไม่ค่อยให้เงินค้างในกระเป๋า บ่แม่นดอกพี่น้อง ก็เพิ่นก็อยากใช้เนาะ เราก็ ทางนั้นก็ของเงินทางขาเฮาน้ำเฮา เฮาก็ ออกปุ๊บมันก็ต้อง จัดการจัดสรรปันส่วนเรียบร้อยแล้วก็โอ้โอนไว เราต้องเป็นคนโอนไวสำหรับครอบครัว สำหรับพ่อแม่เราต้องเป็นคนโอนไว พ่อแม่แล้วก็ลูก ลูกชายอีกหนึ่ง ลูกชายก็ เฮงแต่ว้าย ลูกชายก็เฮงแต่กำลังกินเนาะ กำลังกินกำลังเล่น กำลังโตดน้ำเดี๋ยวนี้ เปิดน้ำคลองมากก็โตดน้ำ น้ำคลองประปา เขาเปิดน้ำ หนองไอที่นี่เขาเรียกยังไง คลองชลประทาน ก็เล่นน้ำ บอกใส่ปลาใส่เบ็ดที่หนองก็ได้แต่ปลาบู <laughs> สงสัยปล่อยปลาบูเยอะไปหน่อย ตอนกินแล้วก็ได้แต่ปลาบู ใส่ทีใดก็ได้แต่ปลาบู แสดงว่าปลาบูกินปลาอื่นหมดเหรอ บอกเอ้าเราตอนปล่อยปล่อยปลาบูเยอะไป ซักผ้าไปเว้าไปเนาะ จะซีเรียสทำไมซีเรียส ซีเรียสว่าเงินเดือนกำลังจะหมด เงินเดือนออกปุ๊บก็จะหมดกำลังจะหมดไปปั๊บ เพราะเราเป็นคนมีค่าเยอะเนาะ ค่านู่นค่านี่ค่า ค่าสารพัด ค่าห้องค่าน้ำค่าไฟค่านู่นค่านี่นั่นนี่นั่น ค่ายา โอ้ยกินส้มไปลูกหนึ่งก็ไอแล้ว กินส้มเฉยๆนะนี่ส้มส้มไม่ได้หวานเลยนะไม่ได้หวานมากเลย <coughs> กินส้มแล้วก็ระคายคอ เราก็จะซักผ้าตากแดดนิดๆ ซักบ่ายก็ได้หรอกแต่ว่าเรา เราไม่ค่อยชอบเราชอบซักแบบ ซักแบบแดดๆ มันมันได้ feel อะมันได้ feel ซักซักผ้าตามแดด คิดเองเออเองนะนี่บ่ได้บ่ได้ บ่ได้พึ่งไผทางนั้นเด้อ <laughs> ได้ feel ว่าซั่น มันมีเนี่ยเนาะว่าในวิดีโอบ่ได้เรื่องก็ได้บ่เอาลงวิดีโอ เฮ็ดกับข้าว เถียงกันกับผัวเถียงกันกับสามี เถียงกันเรื่องเฮ็ดกิน <laughs> บ่มีเวียกให้เถียงกันเรื่องเฮ็ดกิน เฮาเฮ็ดกินก็สิประมาณนี้เนาะเฮ็ดกินไปก็เถียงไปเพราะว่าสูตรคนละสูตรมักคนละแนว มันก็เลยสิประมาณนี้แหละกินแล้วก็เถียงกันไป กินไปเถียงไป รู้สึกว่าร่างกายอักเสบแห้งออกไหม ว่านนี่ก็ไข้ขึ้นตอนแรกกลับมาก็ไข้ขึ้น ซื้อยาแก้อักเสบมากินเพิ่มอีก กินแก้อักเสบเพิ่มแล้วก็ ถ้าไม่หายก็คงต้องโดดไปโรงพยาบาล แต่ว่าคงอาทิตย์หน้านั่นแหละไม่เกินอังคารไม่อังคารก็พฤหัสนี่แหละต้องไปหาหมอ เราต้องไปทำใบนั่นด้วย ทำใบหน้าปัด ทำใบส่งตัว โอ้ย ก็บ่อยากไปบันไดเนาะหาหมอยามเช้าก็โอ้ยคนหลาย คนหลายแล้วก็นานครึ่งวันนั่นแหละมั้ง ถ้าไม่หายก็ต้องไปให้หมอจัดยาแก้อักเสบให้กินใหม่ ต้องไปตรวจ แต่รู้สึกว่าร่างกายมันอักเสบเยอะ มือก็จะซีดบ่อย บางทีนั่งนั่งเฉยๆหรือว่าถือโทรศัพท์ก็ยังก็เป็น เฮ้ยลำบากลำบากลำบาก เงินคำกับบ่มี เงินเดือนออกมาก็ต้องแบ่งซ้ายแบ่งขวาแบ่งใต้แบ่งเหนือ แบ่งไปแบ่งมาก็เบิด เดี๋ยวนี้ต้องทำบัตรอีก ค่าบัตรอีก โอ้ เราก็จะ ค่าเยอะค่ะ คนมีค่าก็เงี้ย มีค่าไปหมดทำไมนายแม่ฉันไม่เติมเงินเนาะ เฮ้ยไม่ได้คุยเลยอยากคุยเนี่ย ไม่มีใคร อยากคุยอยากเมาท์มอยกับท่านแม่ <laughs> จะเมาท์มอย มันยังไม่ออกแต่ว่า พูดก่อน พูดเรื่องก่อนว่า เย็นนี้ก็ไปเอาข้าวบัญชีไว้แล้วก็ โอนสะดวกเมื่อไหร่ก็โอนกดเพราะว่าใช้แอปมันก็ไม่ต้องลำบากเนาะ เดี๋ยวไปโอนตู้แล้วก็เอาเข้าบัญชีไว้ อ๋อ แต่พรุ่งนี้เขาคงไปเอาแต่เช้า พรุ่งนี้เสร็จก็จะให้กินก็จะสั่งให้ซื้อของกินมา ซื้อหมูซื้อหมาซื้ออะไรมาไว้ทำกินแต่หมูเขาก็ไม่อยากกินหมูเขาก็เพิ่งกิน เขาก็ไม่อยาก ต้องซื้อกับข้าวมาไว้ตุนไว้ทำ เพราะว่าช่วงดำนามันจะเหนื่อยไม่มีใครหา เพราะเนี่ยกำลังเร่งเร่งทำเร่งดำ เพราะว่ามันไม่มีคน ไม่มีคนช่วยเนาะเพราะว่า เดี๋ยวถ้าพี่ชายดำก็เขา เขา ลูกเขาก็ต้องกลับไปช่วยพี่ช่วยพ่อเขา หลานอะหลานมันก็ต้องกลับ ก็เหลือแต่แม่ กระเดวกระเดวอยู่คนเดียวเนาะ พอเราไม่มีเงินจ้างเราก็ต้องเร่งทำ เขาก็จะไม่มีเวลาไปหาของกิน ถ้าใส่ใส่ ใส่ปลาในหนองก็จะก็ได้แต่ปลาบู <laughs> กินแต่ปลาบูก็ไม่ชอบก็ไม่ก็เบื่อเนาะมันเบื่อเบื่อปลาบูทุกวันมันก็เบื่อ ใส่ทีก็ได้สองสามตัวเขาบอก <laughs> ก็เลยต้อง รีบโอน โอนไวต้องเป็นคนโอนไว พรุ่งนี้วันเสาร์เนี่ยลูกชายก็ต้องไปกินก๋วยเตี๋ยว ลูกชายชอบกินก๋วยเตี๋ยว ไปรับเงินแล้วก็ไปแลก เขา ไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยวนี้ค่าเงินบาทเท่าไหร่ เดือนที่แล้ว รู้สึกจะตกอยู่พันพันบาทเท่ากับสามแสนกีบ ก็ได้เยอะได้เป็นแสนได้เยอะ แต่ว่างวดนี้ไม่รู้จะลงหรือมันจะขึ้นแต่ทองขึ้นมันก็น่าจะขึ้นนะ ไม่แน่ใจ ถ้าได้สามแสนอีกก็ก็ก็โชคดีก็ถือว่า เขาจะได้ มีเงินเหลือไว้กินช่วงลำนาช่วง ช่วงดำนา สักหน่อยนึงเราก็โอเค เราก็จะฝากเพิ่มเพิ่มอีกสักสองร้อย ฝากเยอะไม่ได้เพราะเราก็ต้องใช้จ่ายที่นี่ ฝากเพิ่มไปพิเศษสองร้อย ไม่มีคลิปอะไรเราก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็ กับข้าวก็ไม่ได้ทำเมื่อวานก็ ทำก๋วยเตี๋ยวสามีทำก๋วยเตี๋ยวก็ ใส่มั่วใส่ซั่วใส่แบบโอ้ยเอาอบเชยมาใส่ เผ็ดอบกินอบเชยแล้วไม่ค่อยชอบกินก๋วยเตี๋ยวใส่อบเชยมันไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะ น้ำใส่กิ้งมาใส่อบเชยห่วย มันจะเป็นไปบ่ เมื่อคืนก็เลย เมื่อวานก็เลยเถียงกันเรื่องทำกับข้าว แล้วอย่างเส้นหมี่มันก็ไม่ค่อย เราไม่ค่อยชอบเส้นหมี่เท่าไหร่อ่ะมันก็เลยแบบ เราชอบกินเส้นเล็ก หรือว่า เส้นก๋วยเขาอะไรก๋วยจั๊บยวนเนาะ ทำเองอะไรประมาณนี้ เป็นคนที่ค่อนข้างเลือกกินเนาะ <laughs> ค่อนข้างเลือกกิน อยากกินอยู่อยากเดี๋ยวจะลองไป โอ้เดี๋ยวจะไปดูสูตรพี่คนหนึ่งที่เขาทำ YouTube แล้วเขาทำ ทำ ทำเส้นทำเส้นก๋วยจั๊บยวนอ่ะจะไปลอง แต่จะลองทำดูแต่เพราะว่าซื้อเขาไม่อยากกินซื้อเขาเพราะว่ามัน มันเส้นมันนุ่มมันไอ้เส้นมันเล็ก เล็กแล้วก็แบบ เราไม่ชอบอ่ะ <laughs> เราชอบเส้นใหญ่ใหญ่พอดีพอดีแบบ แบบของฝั่งลาวเลยอ่ะ ชอบแบบนั้นก็เลยจะมาลองทำดูจะไปลองทำดูเดี๋ยววันอาทิตย์นี้ดีกว่ามาลองซื้อแป้งสักสองโล เดี๋ยวไปดูสูตรใน YouTube ก่อน เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ทำบ้าง ก็ซักผ้ายังไม่เสร็จก็เมาก่อน โอ้ย ไปแล้วเนาะเดี๋ยว เมื่อกี้เนี่ยตัดไปเนาะก็สิมืดๆเนาะแสงสะท้อนเพราะว่านั่งอยู่ระเบียง แดดมันก็ยังบ่ทันเบิดเนาะ นี่ก็ซักผ้า ไป ได้ โอ้ยอยากบอกกับคุณแม่แต่บ่มีไผ คือมิดจีดีว่ะ ทั้งๆวันนี้วันสิ้นเดือนนะทำไมเขามิดจีดีเขาบ่โทรหาเฮา อืม พัดข้อเสือก่อน <laughs> ชุดนักเรียน เราก็จะทำอะไรไร้สาระไปเรื่อยๆเนาะ <laughs> ซักผ้าก็ไม่ได้ซักบ่อยหรอกซัก อาทิตย์ละสองครั้ง แล้วแต่สะดวกไม่ใช่ เอาจริงๆก็แล้วแต่สะดวก โอ้ยคันหู แล้วแต่เราสะดวก แต่เดี๋ยวอาทิตย์เดือนหน้านี้เราก็ จะไม่ค่อยว่างนะ เพราะว่าเราต้องไปหลายที่ ไหนจะไปตรวจโรค เอาใบรับรองแพทย์มาทำบัตรไหนจะไปตรวจ หมอนัดอู้ วุ่นวาย มันจะเยอะแยะอะไรเนาะ เราคนไปอ่ะ เยอะอ่ะไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าคนไปอ่ะมันเหนื่อยคนไปอ่ะเหนื่อยเหนื่อย เดือนหน้านี้เราก็จะเดี้ยง แต่นี่ยังไม่ได้ไปก็เดี้ยงแล้วเนี่ย คอก็ ยังไม่หาย กินแก้อักเสบต่อ น้ำกระเด็นใส่ เดี๋ยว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 อยู่ไหน โอ้ย นั่น หายไปเลย นั่นหายเข้าโทรศัพท์ไปเลยน้ำตายแล้ว ไม่รู้จะพันไว้ทำไมเนาะผ้า ตอนนี้ผ้าก็ปั่นเสร็จแล้วเหลือแต่เราซักมือเราก็อ้อยอิงอยู่เนี่ยไม่เสร็จสักที อ้อยอิง ไปเลยแล้วจ้ะพี่น้อง บ่เมาแล้วจะไปเฮ็ดงานต่อแล้วไปซักผ้ามันแล้วก่อน แดดสิเบิดปลาแล้ว <laughs> มัวแต่เว้า มัวแต่เว้าแต่มอย เว้ามอยสวยหอย อะไรก็ไม่รู้ ไปเลยแล้วจ้ะพี่น้องฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อจ้ะเด้อ เชียร์สาวลาวสาวเจี๊ยบสาวลาวไปอยู่กลับไปอยู่ลาวแล้ว ก็สิลำบากกว่านี้อีกเนาะ เพราะว่า สิบ่มีเงินเดือนเนาะ บ๊ายบายจ้ะ